สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ ตื่นเช้ามานะครับ จากที่พัก ไกลจากตรงนี้ไม่ไกลนะฮะ ก็ นี่ครับ ตลาด บักห่าที่ขึ้นชื่อนะฮะ อันนี้ตอนเช้าเลยคนเพิ่งมาตลาดกัน นะมีเห็นจะใส่ชุด ชาวเขานะครับ เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ ยังเพิ่งตั้งร้านกันนะครับ ตอนนี้หกโมงเศษๆนะครับ นี่ครับก็ใส่ชุดชาวเขามา เป็น ตลาดยังไม่ค่อยเริ่มต้นขึ้นนะครับ เพิ่งตั้งร้านกัน นะครับ ก็ ผมมาค้างที่นี่แต่เมื่อคืนครับ เพื่อเก็บบรรยากาศนะครับ สีสัน ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่อง บรรยากาศชาวเขาก็คือแต่งชุด ประจำเผ่ามานะฮะ เหมือนตลาดวันอาทิตย์ก็มากันเต็มยศ แต่จริงๆเนี่ยคน ชาวเขาที่เวียดนามเนี่ยเขาก็ใส่ชุดอย่างเงี้ยกันอยู่แล้วนะครับ เป็นปกตินะฮะ นี่หมวก แบบเวียดนามนะครับ สาวๆเวียดนามก็ชอบอย่างเงี้ยฮะ เพิ่งตั้งร้านกันครับ อันนี้มีผ้าอันนี้เหมือนกับจะขายนักท่องเที่ยวครับ อันนี้ เริ่มมีโซนขายนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะแล้วนะครับ เพราะว่า นักเที่ยวจะมากัน นะฮะ ถ้าพวกทัวร์หรูๆก็นี่ตั้งแต่เมื่อคืนละ มาพักกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ โอ้นี่เป็นโซนขายนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีตรงนี้ อืม นี่มีข้าวของหลายแบบนะฮะ ลองเดินเข้าไปชมนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นลายม้งนะครับ เพราะว่าม้งเขา ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่อง อสีสันการปักการทอ นะ ส่วนโซนนี้ถึงจะเป็นโซน คนพื้นที่จริงๆครับ ขายของขายผักเพิ่ง จะกางกันเนี่ยฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะมี ชาวเขามาซื้อมาขายกันเต็มไปหมดครับตรงนี้ ครับร้านกำลังเปิดนะฮะ อันนี้มาแผงขายหมูขายเนื้อ โอ้โหด้านนู้นมีวิวสวยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดู นี่ก็สวนนักท่องเที่ยวครับ